สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับครูจะให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้มารีวิวสินค้า พอดีสั่งมาเล่นนะฮะ ช่วงนี้อ้วนขึ้นครับก็เลยว่าหาอะไรลองเปลี่ยนจากการวิ่งมาเป็น อะไรสักหน่อยพอดีเห็นเขารีวิวหลายช่องทางเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันนี้ไม่ได้แกะเลยนะครับไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวซื้อร้านไหนจะแนบลิงก์ไว้ใต้ ด้านล่างให้ดูว่า มันอยู่ลิงก์อะไรแล้วก็กดเข้าไปดูได้ถ้าสนใจนะเนี่ยจะรีวิวให้ดูแบบ สดๆร้อนๆเลยนะครับไม้เทนนิสนะครับที่เขา รีวิวกันแล้วบอกว่า ตีไปดีดกลับมาคือเล่นคนเดียวพูดง่ายๆไม้เทนนิสเล่นคนเดียวจะเป็นยังไงนะครับดูด้ามแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยฉีกเลยแล้วกัน ขอย่ามาแล้วมาช่วยรีวิวเหรอ <laughs> เฮ้ยไม้ดีเลย ดูดิ เฮ้ยแข็งแรงอยู่นะราคาเท่าไหร่นะ100 กว่าบาทไม่น่าจะ200 กว่าบาทเนี่ยรวมค่าส่งรวมอะไร ขออนุญาตนั่งลงถือไว้ ไม่เอาเท่าไหร่ อันนี้กันนะ ดูดิ มาดูตรงเนี้ย มันจะเป็นยังไง เนี่ย มีที่ผูกเชือกด้วยเนี่ยใกล้ๆเห็นไหม ตากล้องมองให้มองจอครับอย่ามองคน นะครับ ดึงออกใส่น้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่กัน นี่ไงเป็นอย่างนี้อ๋อเนี่ยเป็นลูกเทนนิสมันจะมีตัวเนี้ยนี่ มองจอครับมองจอ จะมีที่ผูกตรงเนี้ยแล้วก็เอาเนี้ยผูกเข้าตรงเนี้ยแล้วตีไปก็จะดีดกลับมา เดี๋ยวเราค่อยไปทดสอบด้านล่างกันสนามจะพาไปเติมน้ำแล้วพาไปลองดูว่า มันน่าสนใจแค่ไหนไป นี่ครับ ดูไกลๆเป็นไงไม้ ครับก็สมราคาเขานะเพราะว่าดูจากไม้ดิ โอเคเลยอ่ะเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราไป ใส่น้ำกันมานี่ใส่น้ำนะครับ อันนี้เปิดจุกนะครับ นี่ครับเอาน้ำใส่นี่ให้มันเต็ม ใส่เข้าไปเดี๋ยวเราสายยางก่อเข้าไป
โอ้ยนี่มันนุ่มดี
ว่าเราเป็นปืนนะ ก็จะน่าจะนี่เห็นไหมพอดีเลยนะ น่าจะเต็มเร็วอยู่ ไม่หกเลยมีปืนแบบนี้สบายเลยสวบปุ๊บ ล้นแล้วล้นแล้ว โอเค เรียบร้อยครับดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดฝาจุก อย่าเพิ่งใส่ลูกเดียวลูกเทนนิสเปียก เปียกมันก็จะไปโดนดินมันก็จะ เปื้อนเลยค่ะ นี่ครับ มันก็จะหนัก ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ
หนักเหรอ
ตรงนี้
หนักจ้ะ
ใส่กางเกงไม่ค่อยสุภาพนะแต่ก็โอเคแหละชุดรองกีฬาพอดี ใส่บ็อกเซอร์นะครับถ่ายตรงมือเขาไว้ครับ
ไหนลองอ่ะ ว้าวเด้งมาก
นะครับมันเป็นสายยืดนะ สายยืด
โอ้
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมว่า มัดก่อน
พ่อมันเด้งดีเว้ย
มัดก่อนทีหนึ่งครับ เนี่ยให้มันตายไปเลยมัดตายไปเลยมัดสองทีก็ได้ไม่เป็นไร
พ่อมัดไอ้นี่ลูกเทนนิสด้วย
นะครับ ภาษาบ้านๆเรียกว่าขอดปม แล้วก็มัดเข้าไปตรงนี้ครับ
มันนั่น ไอ้นี่มันจะ
ถ้า
น้ำหกไหม
อยากได้ก็ ร้านค้าที่แนบลิงก์ไว้ให้นะครับมันจะไม่ผิดหวังไง ไม่อะไรหรอกเพราะว่าถ้าเราไปอันอื่นมันจะ
โอ้เชือกยาชะมัด
ไม่ตรงปกหรือเปล่าอันนี้ก็แต่ว่าเนี่ยเราซื้อมาเราได้ของดีเราก็จะแนะนำนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
แต่มันหนักนะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ลูกเทนนิส
ระวังตัวนี้มันจะหลุดออกแล้วใครจะมีไฟแช็กก็ลนไว้ก็ได้ มัดไว้เลยครับ มัดไว้เลยเพื่อไม่ให้มันดิ้นออกไป
แล้วไอ้นี่อ่ะ แล้วนี่อ่ะ
ใจเย็นสิคะ นี่ครับมัด อีกทีก็ได้ครับหรือไม่เอาทีเดียวก็ได้มา
ผู้ช่วยเหรอใครเป็นผู้ช่วย
ทีนี้ก็ นี่ครับมาดูตรงนี้ครับมันจะมี นี่อยู่ แล้วก็พยายามเสียบเข้าไปให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องหา ไม้หรืออะไรมาเสียบเข้าไปนะครับ
คนช่วย
มาเดี๋ยว หากล้อง จุดเกินก็ได้ เริ่มไหมเดี๋ยวลองวอร์มก่อน เสียบเข้าไปครับแล้วก็หาอะไรดันเข้าไปแหละเพราะว่า ผมดันไปขอดมันก่อนมันเกี่ยวไหมไม่รู้แต่ว่าที่สำคัญก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันเข้าไปให้ได้นะครับผมเจอหลอดพอดี นี่ครับ โอเคได้แล้ว
อันนี้มันดูหนักนะแต่ว่าหนูยกได้ใช่
ได้แล้ว โอเคครับ แล้วก็มัด
แต่อันนี้หนูยกได้นี่ ผู้ช่วย
แน่นๆก็ได้นะเพราะว่าคิดว่ามัน มัดไม่ได้มันจะหลุดไงเอามาลองดูกันจะเป็นยังไง
มันลอยไปจ้ะ
เอามาลงลูกไม่ต้องถือ เอานี่หลบสิค่ะหลบ
เติมสิคะ
อ้าวไม่หลบได้ไงนี่โอ้ หลบหลบ
อยากรู้
โอ้โห มันต้องซ้อมนะครับพี่น้อง แรงอยู่นะ
เอ้ยไม่โดน
โอ้ยเด็กๆมันอยู่ เด็กๆเขาเด็กๆมาอยู่เนี่ยไม่คือนะอันตรายอยู่เขาดีดไปดีดมา
ไม่มันต้อง
ฮะ
พ่อต้องตีไปทางโน้นเอานี้
เอานี้ไปไหน
คือไว้ข้างหน้า
อ๋ออ้าว นี่เด้อแม่บ้านบอกว่าเอาไปข้างหน้า
ตีไป
นี่ไปทำไมทางนู้น
เอ้ามันจะได้ไม่เด้งกลับมาโดนเด็ก
ฮะ
work ไม่ work
มันไม่ค่อย work บ่
ไม่ work ไม่ work
พ่อน่ะตีไม่ work
โอ้ยไม่โดนทำไม
ไม่ work ไม่ work ได้ไงไม่ work ไม่ work ค่ะ
ไม่ต้องซ้อม
ซ้อมใหม่เลยนะพ่อ
ไม่ปัดไปเรื่อยไม่เป็นไรหรอก
คนช่วยมา
พ่อไม่วิ่งอ่ะ
เดี๋ยวคนช่วยมา พ่อวิ่งไป
ต้องตีมันสูงเนาะ
พ่อไหวไหมไหว คนช่วยมา
โอ้ยเหนื่อยเลย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วไหม เอาเป็นว่าใช้ได้อยู่นะ
เหนื่อยง่ายมาก
อ่ะเนี่ยไปลองดู
ขอดูหน่อยสิ
ยืดหรอบอก แม่บ้านเรา
ไหว
คืออยู่หรอ ผมต้องซ้อมอีกหน่อยครับ
ใช่มันจะต้อง
แค่นี้ผมก็เหนื่อย
อันนี้
หนูรู้สึกไม่เหนื่อยเพราะว่าหนู
ออกนะลูก
ไม่ผมว่าต้องตีแรงๆแม่ไหนมันดีด
ใช่
ตีแรงๆใช่
ใช่ต้องตีแรง
หนูก็สงสัยอยู่นะ
แต่ว่ามันมีเด็กมัน
มันตีแรงไม่ได้
แม่ตีแรงเลย เลย
เออ
สุดยอด
คืออยู่เว้ย
มันต้องฝึก เออ
ต้องซ้อมใช่ไหม
ใช่
เย้
เฮ้ย
ต้องเบี่ยงข้างไหมเออนั่นละอุ้ยได้แล้วนั่น เฮ้ยคืออยู่เว้ยเฮ้ย
ได้แล้ว
แสดงว่าผมต้องฝึกเองแหละ ผมต้อง
โอเค
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกแม่
พรีเซนเตอร์เอาอีก
ชุดไม่ให้เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อน
ต้องตีแรงๆให้มันดีดกลับมาเออนั่นแล้วก็เบี่ยงข้าง
โอ๊ยไม่ได้ใช่ใช่ โอเค
ได้ไหม
ได้
การันตี
เออ
ซื้อได้เลยใช่ไหมใครสนใจ
ใช่ใครสนใจ
แต่ทำไมถึงมีรูอยู่ตรงนี้ล่ะ
ตีบ่อยๆมันก็จะชำนาญไง
ไม้เขาดีไหมโอเคไหม
เออแต่ไม้ดีว่ะ ไม้ดีนะ
มันเพราะว่ามันไม่กี่ร้อยเนาะ
อืมไม้แข็งอยู่
โอเคเนาะ
มันหนักเกินไป
อุ้ยไม่เหนื่อย
ตอนนี้เด็กๆเขาลองดู ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ <laughs> ก็ตียากอยู่นะผมยังหัดเมื่อกี้ไม่เป็นเลยลองหัดดูสักแป๊บหนึ่ง แต่ว่ามันเวลามันดีดกลับมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ตอนนี้มีลูกอยู่ก็ไม่กล้าหัดมากเท่าไหร่แต่แม่เมื่อกี้แม่ตี ดีเลยนะครับ แต่ผมตียังไม่โดนเท่าไหร่ <laughs> ผมไม่ถนัดกีฬาชนิดนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยได้เล่นแบดพวกเนี้ย เล่นอยู่แต่ไม่เก่งเหมือนเขานะครับ เดี๋ยวดูครับแม่บ้านเขาจะมาอีกไหมจะลองดูไหม อ๋อมารดน้ำต้นไม้นึกว่าจะมาลองอีก คงจะประมาณนี้เนาะครับเนาะ
คุณยายมาดู
ทำไม
ให้พ่อตีก่อน
ตายไหม
อ่า
สู้จะไปตีทางหนึ่งสิ
เอา สู้เขาเออ เออ
ตี
ไหวไหม
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ถามพ่อสิพ่อไหวไหม
ถ้าพ่อไม่ไหวก็ไปกินน้ำพักสักหน่อยนะกินพักกันหน่อย
เออ เอาสรรหาแนวมา ออกกำลังกาย
ขอลองหน่อย
เอาก็ย่าไปลอง
วิ่งวันละ 2-3 โล เป็นน่องบอกเลย ครับก็เอาเป็นว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้เล่นได้ใช้งานได้จริงนะครับ ก็แค่ใครยังไม่เคยฝึกเหมือนผมก็ลองดูเท่าที่เห็นแม่บ้านเล่นก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับประมาณนั้นเยี่ยมดีแล้วนะครับดังนั้น น่าสนใจน่าซื้อมาเล่นครับนะสำหรับกีฬาชนิดนี้ที่ไม่ต้องมีผู้ตอบโต้กลับนะเราก็ เล่นกันไปคนเดียวนะครับจะฝึก ออกกำลังกายยามเช้าหรือยามเย็นอันนี้ก็ตามถนัดนะครับนะคลิปนี้มาแนะนำประมาณนี้ นะซื้อมาไม่แพงแค่อยากมาลองแล้วก็ ผมว่าจะได้เล่นกีฬาที่หลากหลายมากขึ้นนอกจากวิ่งยกนอกจาก weight training แล้วนะครับก็มาลอง cardio แบบเทนนิสดูบ้างนะครับนะเห็นเขารีวิวหลายช่องทางเขาว่ามันดี เราก็ลองครับนะก็ดีครับสมกับที่เขารีวิวก่อนหน้านี้นะครับนะโอเคครับคลิปนี้เป็นคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ